วันนี้นะคะฉัตรสวงจะพามาดูพระวิหาร Roskilde นะคะ เป็นพระวิหารอายุ 1,000 ปี เหมือนกับวิหารแห่งนี้สำหรับเอาไว้ สำหรับพระมหากษัตริย์ราชวงศ์ต่างๆค่ะที่ สิ้นพระชนม์แล้วก็จะมาเก็บไว้ที่นี่ค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามฉัตรสวงด้วยนะคะ เก็บพระบรมศพของพระราชินีทุกพระองค์หรือ king และ queen ทุกพระองค์ในประเทศนี้นะคะ ซึ่งโบสถ์นี้ก็มีอายุประมาณ 1,000 ปีค่ะ กว่าจะสร้างเสร็จก็ มากกว่า 780 ปีที่พระวิหารแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับที่เก็บ เขาเรียกว่าเก็บศพเก็บตอนที่พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ท่านเสียชีวิตแล้วก็ยังเป็นที่สำหรับ ที่แต่งงาน ก่อนที่ทุกคนที่จะเข้ามาในนี้ได้นะคะ ก็ต้องมี โคโรนาเทสถึงจะเข้ามาได้นะคะ ในสถานที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นกฎในช่วงนี้ก็คือว่าใครที่จะเข้ามาที่นี้ก็ต้องมีโคโรนาเทสถึงจะเข้ามาได้ค่ะ อันนี้ ก็จะให้ดูตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงที่สำหรับ ทำพิธีไม่ว่าจะแต่งงานหรือว่า ทำพิธีเหมือนว่าแคทอลิกเด็กอายุ 15 ปีก็จะมาทำตรงนี้นะคะ ดูโบสถ์นี้นะคะก็จะ อายุประมาณ 1,000 ปีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่เก็บพระบรมศพของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ตั้งแต่ สมัยเมื่อ 1,000 ปีกว่าๆนะคะ ก็จะเก็บไว้ สำหรับท่านไหนที่เป็นคนที่ ทำหน้าที่ เป็นข้ารับใช้หรือข้าราชบริพารก็จะเอาไว้ใต้ของพระมหากษัตริย์แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือ คิงที่หนึ่งค่ะ คริสโตเฟอร์ อันนี้ก็จะคือบรมศพของ รัชกาล คิงที่หนึ่งและควีนนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือรูปจำลองของโบสถ์ของวิหารลิสเคลค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาชั้นสอง ให้ดูความสวยงามของข้างบนนะคะ โบสถ์ที่เก่าแก่มากค่ะที่เนี่ย ส่วนท่านนี้ก็คือคริสเตียนที่6นะคะที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็จะมีเฟเดริก 7 ท่านก็จะ ประสูติวันที่ 1800 1800 แล้วก็เป็น king 1811 แล้วก็ สิ้นพระชนม์เมื่อ 1863 นะคะ ส่วนคริสเตียน 6 พระราชินีนะคะนี่คือพระราชินี ก็เกิด 1699 เป็น king 1730 แล้วก็สิ้นพระชนม์ 1000 นี่ค่ะก็จะคู่กันอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกทางนี้ก็คือสงสัยท่านจะเป็นทหารเพราะจะมี ตาทหารอยู่ในนี้นะคะคริสเตียนที่8ก็จะเป็น king นี่ค่ะก็จะบอกว่าเราเป็น king เมื่อปีพ.ศ.ไหน ก็จะมีเป็นครอบครัวกันอย่างนี้นะคะ ส่วนท่านนี้ก็เป็นเฟเดริกที่6คริสเตียนก็จะมีนามสกุลฟิเดลิกส์แล้วก็คริสเตียนนะคะส่วนใหญ่ อันนี้ก็คริสเตียนที่7นี่ก็คือสำหรับที่ อันนี้ก็คือเฟเดริกที่5นี่ก็คือพระราชินีนะคะ โลวิซ่าแล้วก็เฟลิก คนนี้ก็คือเฟเดริกที่5นะคะ ก็มีเฟเดริกที่5กับเฟเดริกที่6พื้นทางเข้าก็จะเป็นเหมือน นี่จะเป็นรูปของท่านนะคะ ก็จะเป็นรูปท่านสลักไว้ กับพื้นแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นพื้นเมืองแบบนี้เลย อันนี้ ตัวหนังสืออ่านไม่ออกนะคะ ตรงนี้เป็นองค์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ เป็น คิงกับควีนนะคะ ก็เนี่ยก็จะเป็น หีบศพที่วางไว้อย่างนี้ในนี้เย็นเย็นมากค่ะ เย็นเย็นที่สุดเลย ก็จะเป็นหีบศพที่วางไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะให้มาชม อันนี้คือเฟเดริกเซนที่5ค่ะ นี่ก็คือคริสเตียนที่4นะคะ ก็คือพระราชินีแล้วก็ ลูก นี่คือรูปภาพว่าที่ท่านสมัยท่านทำงาน อันนี้ก็จะให้ดูตั้งแต่ โดมินิกัน B2 C นี่ก็คือสัญลักษณ์ที่มีมาตั้งแต่อดีตนะคะ ก็เวลาที่จะเก็บพระศพก็จะ เก็บไว้ห้องใต้ดินอย่างนี้ ก็เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่มา อายุ 1,000 ปีนะคะ อันนี้ก็คือชุดของพระราชินี เป็นชุดผ้าไหม ก็เก่าแก่มากอ่ะ นี่คือชุดนักรบ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่กระดูก ในที่เก็บไว้ นี่ค่ะ นี่คือห้องนี้ก็สำหรับ ควีนองค์ปัจจุบันนะคะ แต่ท่านก็เตรียมไว้เพราะว่าตอนนี้ท่านก็อายุ 80 กว่าแล้ว ท่านก็เตรียมของท่านไว้ว่าถ้าเกิดท่านสิ้นพระชนม์ ท่านก็จะ ร่างของท่านก็จะมาอยู่ที่นี่ อันนี้ก็จะทำเป็นภาพจำลองก่อนก็ยังไม่ได้แกะสลักอะไรนะคะ แต่ถ้าว่าท่านเสียชีวิตแล้วก็สิ้นพระชนม์แล้วก็จะมา เป็นโลงศพที่เป็นเหมือนที่แกะสลักของ พระมหา ราชวงศ์ทุกท่านที่อยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือเฟเดริกที่8คริสเตียนที่9แล้วก็อันนี้คริสเตียนที่10ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านบนนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาชมวิหารเลสคิวไปแล้วนะคะ วิหารนี้ก็จะมีอายุตั้งแต่พันปีก็จะทำให้เรารู้ว่าประวัติศาสตร์ของประเทศเดนมาร์ก ท่านที่มหาราช กับพระมหากษัตริย์ทุกท่าน40พระองค์ ก็จะนำพระบรมศพของทุกท่านมาเวลาท่านสิ้นพระชนม์แล้วก็จะมาเก็บไว้ที่วิหารลิสคิวนี้นะคะ ก็คราวหน้าก็จะพามาให้ท่านได้ ทุกท่านได้ชม เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมในประเทศเดนมาร์กต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฉัตรสวงด้วยนะคะ